ครับ สวัสดีครับ ผมหมอวีนะครับ ใน วันนี้นะครับที่จะมานำเสนอก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัวเงินตัวทองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยที่ มักจะได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตามนะครับ ที่ทางโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงเนี่ยได้รับอุปการะแล้วก็ทำการรักษามา หลากหลายชนิดหลายตัวเลยครับ ที่นอกเหนือจากตัวเงินตัวทองก็จะมีเต่านะครับ มีงูนะครับที่ได้รับบาดเจ็บนกตกต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง สัตว์ที่เป็นสัตว์พิเศษ แต่ว่าไปเป็น alien species ในธรรมชาติแล้วนำส่งมาหมอก็รับรักษานะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยที่เราจะนำเสนอนะครับ วันนี้ก็คือเจ้า Varanus salvator หรือเจ้าตัวเงินตัวทองหรือเหี้ยนี่แหละครับ ก็คือเจ้าตัวเหี้ยน้อยเนี่ยตัวเนี้ยเราช่วยมาตั้งแต่เพิ่งออกจากไข่ ตอนนั้นเล็กมาก ตอนนั้นหัวรวมหางแค่นี้เองครับ แต่ตอนนี้ก็คือยาวกว่าอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ อยากจะนำเสนอว่าในกรณีที่สัตว์บาดเจ็บนะครับ แล้วคนทั่วๆไปมักจะคิดว่าเออมันไม่รอดหรอก ไม่ต้องไปส่งหมอหรอก เปลืองเวลาเสียเวลาต้องเสียค่ารถ เสียเวลาเดินทางมาหาหมอ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่บ่งได้เลยครับ เพราะว่าวันแรกที่เขามาเนี่ยคือกระดูกสันหลังที่บริเวณช่องอกนะครับ ตำแหน่งอกนะครับ เคลื่อนออกจากกันนะครับ จนหมอคิดว่ามันพิการแล้ว เพราะว่าวันแรกที่มันมาเนี่ยมันไม่สามารถใช้ครึ่งท้ายได้เลย หางก็เช่นเดียวกันนะ หางนี่ป้อเปี้ยเลยนะ อันนี้หางยังคุมได้เห็นไหมฮะ ยังคุมหางได้ก็คือไม่ไม่ได้ทิ้งลงไปแบบไม่มีความรู้สึกนะครับ แล้วก็ส่วนของขาหลังนะฮะ ที่บางส่วนที่มันยังเห็นไหมฮะ มันมีความรู้สึกครับ เห็นไหมมันขยับได้ นะครับ ตัวนี้เรายืนยันเลยว่าตอนเล็กๆจริงๆ ตอนที่เราได้รับเขามาเนี่ย ขาหลังเขาขยับไม่ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะช่วยให้ทุกคนมีกำลังใจในการนำส่งคุณหมอนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันก็หายได้ถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ผมกล้าพูดเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าออกจาก ออกจากเราไป ถ้าไปอยู่ธรรมชาติถามว่าอยู่ได้ไหม ผมคิดว่าอยู่ได้ นะครับ เพราะว่าเขาพยายามด้วยขาหน้าได้ดีนะครับ ขาหลังและหางเริ่มเนี่ยฮะมันเก่งได้แล้วนะฮะมันไม่ใช่เหมือนตอนแรกที่มันไม่มีความรู้สึกเลยนะครับเพราะว่าเส้นประสาทบางส่วนเนี่ยที่เสียหายก็หรือถูกกดทับก็อาจจะทำให้ไม่รู้สึกในช่วงด้านท้ายในช่วงแรกนะครับพอเรารักษาจนการอักเสบนะครับหรือเส้นประสาทอักเสบต่างๆเนี่ยลดลงเขาสามารถกลับมาใช้ขาข้างหลังได้บ้างนะครับปีนยังได้เลยนะฮะแต่ถ้าให้วิ่งเร็วๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ขาหลังเพราะว่าขาหลังเขาขยับได้แต่ขยับได้อย่างช้าๆนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่หมออยากจะให้ทุกๆคนนะครับคิดบวกฮะคิดบวกนำส่งอย่างเดียวเลยถ้าในกรณีที่เห็นมันบาดเจ็บแล้วเราคิดว่า มันเกินมือเราแต่ว่าก็ยังมีหมอนะครับที่ยังรับรักษาพวกมันอยู่นะครับยังไงตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลยที่ทำให้หมอรู้สึกว่านี่แหละที่จะต้องนำเสนอให้ทุกคนเห็นและเข้าใจว่าสัตว์ที่มันบาดเจ็บมันถ้าเราดูแลมันอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือและได้รับยาอย่างถูกวิธีนะครับก็สามารถกลับมามีชีวิตได้แล้วตัวนี้เขาเปรียวด้วยนะฮะเขาไม่ได้เป็นเด็กอ่อนแอเลยแข็งแรงมากนะครับยังไงฝากทุกๆคนนะครับถ้าในกรณีเห็นเต่าถูกรถทับนะครับตัวเงินตัวทองบาดเจ็บนะครับหรือป่วยก็ได้นะครับนกตกต่างๆนะครับสามารถนำส่งได้ที่โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงนะครับทางโรงพยาบาลสัตว์จะอุปการะตัวสัตว์ไว้เลยนะครับแล้วก็รักษาจนหายถ้าตัวไหนปล่อยได้เราจะนำส่ง ที่ธรรมชาตินะครับอย่างถูกวิธีด้วยนะครับไม่ใช่ไปปล่อยแบบ ในแหล่งชุมชนหรือว่าตำแหน่งที่มีคนอยู่เราก็จะหาพื้นที่ที่เหมาะสมให้เขาอยู่นะครับยังไงฝากทุกๆคนช่วยกันนะครับถ้ายังไงก็นำส่งได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับครับขอบคุณครับ